สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม Kick Ass และเกม Fallout เจ็ดสิบหก นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง perk perk หนึ่งครับที่เอาไว้เพิ่ม damage ระเบิดนะครับ คือ perk DEMOLITION Expert นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือ ผู้ช่ำชองในการทำลายล้างนะครับผม perk นี้นะครับจะไปเพิ่ม damage นะครับ ของ ของระเบิดอะไรเอาพูดเป็นภาษาไทยเลยของระเบิดนะครับผม สิ่งที่มันเพิ่มก็คือเป็นปืนปืนพวกจำพวกปืนระเบิดครับเช่น Missile Launcher Fatman อย่างเงี้ยครับมันจะไปเพิ่ม damage ตรงนั้นนะครับเพราะมันเป็น damage ระเบิดเนาะ นะฮะ แล้วก็ ปืนนะครับ ปืนที่มี damage เป็นระเบิดนะครับผมอ่าดีมาก ปืนที่มี damage ออฟสองนะครับเป็นระเบิดนะครับมันก็จะไปเพิ่มตรงนั้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับงงไหม คือออฟระเบิดนะครับมันจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากตัวปืนขึ้นมานะครับ แล้ว perk Demolition เนี่ยครับมันจะไปเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ไม่งงนะครับโอเค นะครับแล้วมันเหมาะกับปืนไหนบ้างครับ มันมันเหมาะกับระเบิดครับหนึ่งคือระเบิดนะฮะ แฟกไอระเบิดระเบิดมือนะครับผม ตอนนี้ damage สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม เอาออกนะครับ damage ก็จะหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเพราะมันเป็น damage ระเบิดนะครับผมมันก็เลยเพิ่มเยอะนะครับ แต่ถ้ากลับมาดูที่ Bloody Gatling Prime ของผมนะครับ หายไปร้อยหนึ่งเองมั้ง หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ นะครับซึ่งมันไม่เหมาะกับ ปืนที่มี damage เป็นนัดนะครับมันก็เลยจะไปบวกต่อนัดน้อยแต่ถ้าเป็นปืน ที่ยิงหลายๆนัดนะเช่น Heavy Gun นะครับที่ยิงทีเดียวแล้วออกหลายนัดนะครับเช่น Harpoon นะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ damage พอมาดูนะครับเพิ่มขึ้นมาเกือบสี่ร้อยครับ นะฮะ เยอะมากๆนะครับสี่ร้อยกว่าเลยแหละถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ เพราะว่ามันยิงแล้วมันออกหลายนัดครับ Harpoon นะครับสรุปได้สั้นๆนะครับว่าโป๊กเอ้ย perk นะครับไม่ใช่โป๊ก perk DEMOLITION Expert นะครับเหมาะกับ ระเบิดนะครับระเบิดที่เป็นระเบิดจ๋าๆเลยนะครับกับปืนที่ ออกทีละหลายนัดนะครับเช่น perk Harpoon Legacy บาง บางอันนะครับที่ยิงออกยิงนัดเดียวออกหลายนัดนะครับ เออที่มันโกงๆหน่อยเนี่ยนะ แล้วก็ แล้วก็เอ่อ Heavy Gun กับพวกระเบิดนะครับก็จะคุ้มมากนะครับผมแต่สำหรับพวก snipe ปืนพกอะไรเงี้ยผมไม่แนะนำเลยครับ นะฮะไม่แนะนำให้เล่นจริงๆครับเพราะว่ามันกินสล็อตห้าช่องแล้วมันเปลืองมากครับต้องมีปืนอย่างอื่นที่ช่วยแรงได้กว่านั้นเยอะนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้หรือเทคนิคไม่มากก็น้อยนะครับ หรืออาจจะน้อยมากนะครับอ่าแต่ก็ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบใจมาก ขอบคุณครับบ๊ายบาย
Wacky robot would stop.